มาต่อเรื่องของวาสนาดาวเสาร์หรือวาสนาดาวเจ็ดจะเป็นวาสนาทลิโทนะคะ คนวาสนาดาวเนี้ยบอกเลยว่า เสือซุ่มเลยจ้ะ เขาจะเป็นคนที่คมในฝัก เสือซ่อนเล็บได้เลยนะคะ อย่าคิดว่าเขาเป็นคนที่เฮ้ยวาสนาทลิโท ต้องทลิตมันแปลว่าน้อยใช่ไหมเฮ้ยวาสนาน้อยจังอะไรเงี้ยไม่จ้ะ วาสนาเนี้ยเท่าที่พี่แบบเก็บสถิติมาหรือได้ดูดวงกับ มาที่เจอนะคะ เป็นคนใหญ่คนโตระดับสูงแล้วก็เป็นเจ้าของกิจการเยอะนะไม่ใช่ว่าเบเบนะคะเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นเสือซุ่มอ่ะข้างนอกอ่ะเขาอาจจะทำตัวแบบซัมมะถะแต่ที่จริงแล้วอ่ะมีแบบว้าวเลยนะแล้วคนวาสนาดาวเนี้ยพี่บอกเลยว่า ถ้าคุณจะไปคุยอวดอะไรกับเขาสักอย่างหนึ่งอ่ะคิดดีๆนะเพราะว่าคนวาสนาเนี้ยเขาคือห้องสมุดเคลื่อนที่เขามีความรู้แบบรอบด้านแล้วเขาถ้าเขาศรัทธาหรือเขาเชื่ออะไรแล้วเขาใฝ่เรียนเรื่องอะไรพี่บอกเลยว่าเขาสุดโต่งเลยนะสุดสุดกับมันจริงๆเลยนะเขาเรียนเป็นเอาเป็นเอาตายแล้วเขาก็จะไม่เรียนแขนงเดียวด้วยรักในการเรียนรู้มากๆเป็นคนที่ทำอะไรมีระเบียบรอบคอบการวางตัวกิริยาค่อนข้างที่จะเป็นคนตรงวาจาตรงแล้วเป็นคนที่ตรงต่อเวลามากๆไม่เคยกลัวอำนาจจากผู้ใดเลยแต่การไม่กลัวอำนาจเขาเขารู้จักการใช้ ว่าจะต้องทำแบบไหนเวลาไหนเขาควรต้องใช้อะไรหรือพูดง่ายๆค่ะเขารู้ว่าเดี๋ยวอีกวันสองวันเนี่ยฝนจะตกเขาก็จะเตรียมวางแบบแผนในการรองน้ำฝนแล้วดังนั้นเขารู้ว่าเขาจะต้องไปคุยอะไรกับใครที่ไหนอ่ะเขาจะวางแผนเอาไว้แล้วค่ะเขาจะรันไว้เรียบร้อยแล้วดังนั้นคนคนนี้บอกเลยว่าใครที่มีวาสนาทลิโทไม่ธรรมดาเป็นคนที่เก็บเงินเก่งตระหนี่ประหยัดทบทวนมากๆถ้าใครที่เจอคนวาสนาทลิโทอ่ะแล้วบอกว่าไม่มีตังอ่ะพี่บางทีพี่ก็จะบอกว่าไม่จริงจ้ะเธอจะเป็นคนที่เก็บตังอ่ะเป็นกองกองกองถามว่า เดือดร้อนไหม กองที่เขาใช้หมดอ่ะเดือดร้อนแต่กองที่เขาเก็บไว้เขาไม่แตะเลยนะเขาก็จะแค่มันเก็บไปอย่างนั้นคือเขาจะแบบไม่ ยืมมาไม่ยุ่งวุ่นวายกันแบบถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆหรือสุดจริงๆเขาจะไม่ยุ่งเลยเขาเลยกลายเป็นว่าเป็นคนที่แบบมีทรัพย์นะผ้าคีริ้วห่อทองนะดังนั้นคนที่เจอคนวาสนาเนี้ยพี่บอกเลยว่าถ้าในสายทักษายุคอะค่ะถ้าเขาเห็นคนวาสนาทลิโทอะแล้วมาดูดวงอะแล้วบอกว่าไม่มีตังค์อะ ไม่มีใครเชื่อนะ เขาจะรู้ว่าคุณมีนะคะ ถ้าไม่มีในเรื่องของเงินสดคุณต้องมีเงินแห้งหรือมีทรัพย์สมบัติหรือมีมูลทรัพย์อยู่แล้ว จะไอ้คำว่าไม่มีเลยอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าคนวาสนาเนี้ยมันย่อมมีดีอยู่ในตัวของมัน แต่แค่ว่าเขาอะเห็นมูลค่ามันหรือเปล่า หรือเขาอาจจะเห็นแต่แค่ว่าไม่อยากบอกให้ใครรับรู้ เพราะว่าคนวาสนาเนี้ยถ้าถามว่าลำบากไหม มักจะทำตัวเองให้ลำบากมากกว่า ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ลำบาก แต่ชอบหาเรื่องให้ตัวเองลำบาก ชอบทำตัวเป็นชูชก ชอบขอคนนั้น ชอบขอคนนี้ ดังนั้นนะคะ ข้อเสียของคนวาสนาดาวเนี้ย เวลาที่คุณทำตัวเป็นชูชกมากเกินไปอ่ะ จากที่เขาเห็นว่ามันน่าสงสารน่าเอ็นดูอ่ะ ถ้าเขาจับทางจับไตคุณได้แล้วอ่ะ พี่บอกเลยว่าคุณจะกลายเป็นคนที่ไม่มีใครคบเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้จริงใจแล้วการวางแผนการใช้งานของคนอ่ะ ถ้าเขาจับทางของคุณได้หรืออะไรได้เนี่ย คุณจะรู้เลยว่าคุณอ่ะจะกลายเป็นคนที่ทุกคนไม่ไว้ใจคุณ แล้วก็ไม่อยากจะสื่อสารด้วย ดังนั้นนะคะ คุณจะเป็นอัจฉริยะหรือจะเป็นคนในคมในฝักยังไงก็ตาม บางครั้งคุณต้องนึกถึงแบบใจเขาใจเราบางทีเขาช่วยคุณด้วยความแบบจริงใจนะ แต่ถ้าคุณแบบ เขาเรียกอะไรอะสนุกในการที่จะรับจนลืมที่เพราะว่า ใจเขาที่จะให้อะคุณจะอาจจะต้องเสียใจในตรงนี้นะคะ ดังนั้น การที่คุณบอกว่าคุณไม่รู้เรื่องอะไรเลย คุณไม่เข้าใจ คุณไม่เก่งอะไรเรื่องวิชานี้ แล้ววันหนึ่งเขารู้ว่า คุณไปเรียนมาแล้ว คุณเก่งนะ เขาจะมองคุณแปลกไปทันที แล้วก็จะรู้สึกว่าคุณไม่ได้จริงใจสำหรับเขาทันทีนะคะ เพราะบางทีเขาเข้ามาหรือเอ็นดูเขาอะ ด้วยความจริงใจแล้วให้ใจแบบ 100% แต่สิ่งที่คุณทำมันคือแบบคือการสวมหน้ากากเกินไปอะเขาจะรู้สึกว่าสิ่งที่คุณจะตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจอะมันเป็น toxic สำหรับเขานะคะ ไงก็ปรับเปลี่ยนได้ก็ปรับนะคะ